สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันอีกแล้วนะ วันนี้เปิ้ลใช้สำรับนี้ค่ะ romance angel นะ เพราะฉะนั้นมันคือเรื่องความรักแน่นอน เรามาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ความรักของคุณ นับจากวันนี้ไปเนาะก็คืออนาคตข้างหน้านะ สาม เดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ดูได้ทุกสถานะนะ เราลองมาดูเป็นแบบเขาเรียกเป็น guideline แนวทางชีวิตแล้วกันเนอะว่า สาม เดือนเนี้ยชีวิตความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเราเลือกกองไพ่เหมือนเดิมค่ะ เรามีให้เลือก สาม เลขนะ หนึ่ง สอง สาม อธิษฐานจิตถึงตัวเองก่อน ถ้าเกิดใครโสดก็นึกถึงตัวเองเนาะ ใครที่ไม่ได้โสดมีคู่กรณีมีคนคุยก็นึกถึงหน้าคนคนนั้นก็ได้ค่ะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะอาจจะเป็นยังไงบ้างใน สาม เดือนนับจากวันที่คุณมาดูคลิปนี้นะคะ จะเป็นเมื่อไหร่ก็ได้เนอะ คลิปนี้เป็น timeless ค่ะ คุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็คือนับจากวันที่คุณมาดูไป สาม เดือนเลยว่าสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไง อ่ะ เลือกได้หรือยังคะ หนึ่ง สอง สาม สาม เลขนะ มาเริ่มกันที่คนที่เลือกเลขที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ มาดูกันค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณนะ กับใครคนนั้น หรือสถานการณ์ความรักของคุณเองก็ได้ ในกรณีที่เออมีหลายคนเลือกไม่ถูก หรือว่าจะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะโสดอยู่อะไรแบบนี้นะ มากองที่หนึ่งนะคะ คนที่เลือกเลขหนึ่งค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณใน สาม เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้าง มา Calling in your soulmate ตามหาเนื้อคู่อยู่เหรอ <laughs> แล้วไงต่อคะ ขออีกสองใบนะ เดี๋ยวอธิบายทีเดียวค่ะ ปึ๊บ Reconciliation ว้าว แล้วอะไรอีกคะ อีกใบหนึ่ง Let go of control issues อ่ะ มาเอามาใกล้ๆหน่อยนะคะ สถานการณ์ความรักของคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย เหมือนเรากำลังตามหาเนื้อคู่อยู่ ถ้าเกิดคุณมีคู่กรณี แล้วตอนนี้มันมีการห่างหายกันไปนะ Reconciliation บอกว่าจะมีการกลับมาคืนดีกันค่ะ แต่ณสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้ คนที่คุณดิวอยู่เจออยู่ที่มีปัญหาอยู่นะตอนนี้ที่พัฒนาความสัมพันธ์ได้ยาก หรือว่าอาจจะเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็ได้นะ แต่มีปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามเนี่ย เนี่ยเขาไม่ได้บอกหรอก แต่เขาบอกว่า let go of control issues แปลว่าปัญหาที่คุณเจออยู่ในขณะนี้เป็นปัญหาที่คุณควบคุมไม่ได้นะ ไม่ว่ากรณีความสัมพันธ์ของคุณจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปไปกดดันไปนอยหรือไปทุกข์อะไรกับมันมาก เพราะว่าคุณทำอะไรมันไม่ได้เนาะ เราได้แต่อ่ะปล่อยวางแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ใครทะเลาะกันไปแล้ว ไม่ได้พูดคุยกัน มันจะมีการกลับมาคุยกันค่ะ เนี่ย reconciliation แปลว่าคุณมีความผูกพันกันนะ และ calling in your soulmate กับ reconciliation เนี่ยมันเหมือนกับว่าคนคนนี้ถ้าเกิดคุณดิวอยู่มันมีความผูกพันกันค่ะ คุณอาจจะเคยเป็นคู่กันมาในอดีตชาติก็ได้ หรือคุณอาจจะเหมือนแบบเจอกันในชาตินี้แหละ แล้วก็แบบเออห่างหายกันไป และอยู่ๆก็มีการวนกลับมา หรือมันอาจจะหมายถึงคนล่าสุดนี่แหละค่ะ ที่คุณมีปัญหา แล้วตอนนี้มันอาจจะมีความห่างๆกันก็ได้นะ เพราะจากไพ่เนี่ยมันมีการ reconciliation ใช่ไหม การ reconcile เนี่ยมันคือการที่แบบ ไม่ได้เจอกันแล้วก็กลับมาเจอกัน เนื่องจากปัญหาใดๆก็ตามที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนาะ ตอนนั้นคุณอาจจะแบบเลิกลากันไปหรือเลิกคุยกันไปเพราะปัญหาอะไรบางอย่าง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมค่ะ ให้คุณเชื่อมั่นนะ calling in your soulmate หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณเชื่อมั่นว่าคนนี้คือคนที่ใช่ เดี๋ยวมันจะมีการวนกลับมา ซึ่งเขาก็จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ใช่ด้วยนะ ถ้าเกิดคุณคิดเองว่าเขาใช่อะ มันก็อาจจะไม่กลับมาก็ได้นึกออกเปล่า เพราะว่าคุณก็อาจจะหมดกรรมกันไปแล้วแบบนี้ก็ได้ ส่วนใครโสดสนิทเลย อ่ะคุณอาจจะกำลังรอคอยเนื้อคู่ของคุณอยู่ ก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มสูงมากเลยค่ะ ที่คุณจะเจอเนื้อคู่ของคุณนะ แต่ว่าด้วยความว่าใบสุดท้ายเป็น let go of control issues ค่ะ ถ้าณตอนนี้คุณยังไม่เจอ แปลว่ามันอาจจะนานกว่า สาม เดือน เออ เป็นใช้คำนี้แล้วกันนะ เพราะว่าเราดู สาม เดือนใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดคุณรอ มันคุ้มค่าการรอคอยนะ เปิ้ลว่า เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนเก่าๆ ถ้าเกิดคุณรอคนเก่ามีแนวโน้มที่จะกลับมาค่ะ แต่ว่าคนเก่าๆที่กลับมา ไอ้ปัญหาเดิมๆที่คุณเคยเลิกลากันไปยังอยู่ไหม หรือคนคุยแล้วอยู่หยุดกันไป มันมีปัญหาอะไรบางอย่าง มันยังมีปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้นะ เออ อาจจะกลับมาคุยก่อน สาม เดือนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณโสดสนิทมากเลย คุณรอคอยคนที่ใช่อะ ให้คุณอดทนค่ะ มันเชื่อว่าจะได้เจอนะ แต่มันอาจจะนานเกิน สาม เดือน เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ มันอาจจะต้องรอเวลา รอจักรวาลจัดสรรใดๆก็ตาม ก็ขอให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเจอคนคนนั้นอย่างรวดเร็วนะ เออ ไม่ใช่อย่างรวดเร็วสิ อย่างแน่นอน เออ ต้องใช้คำนี้นะ ต้องเจออย่างแน่นอน มันอาจจะไม่ได้เร็วก็ได้ ส่วนใครมีปัญหาอะไรกัน ก็คือต้องปล่อยวางแหละเนาะ ไม่งั้นคุณก็จะทุกข์ คุณก็จะหน่อยจนเกินไป ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่คุณแก้ไขไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ กองที่หนึ่งนะ อ่ะ คนเลือกเลขสองบ้าง เรามาดูค่ะ คนที่เลือกเบอร์สองนะ สถานการณ์ความรักของคุณใน สาม เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้าง เลขสองนะคะ มาดูกันค่ะ ฮันนีมูน ว้าว สวีทหวานนะ แปลว่าตอนนี้น่าจะมีคนคุย อุ๊ย ขึ้นมาอีกใบหนึ่ง Getting to know each other เฮ้ย กองนี้เพิ่งคิดว่าน่าจะเพิ่งเริ่มต้นคุยกันนะ อีกใบหนึ่งค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงเอ่ยใน สาม เดือนข้างหน้า Worth waiting for ว้าว กองนี้ดีมากเลยค่ะ เปิ้ลคิดว่าคนที่เลือกกองนี้เนี่ย ความสัมพันธ์อาจจะยังเป็นคนคุย หรือเพิ่งเริ่มจีบๆกันก็ได้นะ บรรยากาศมันยังเป็นฮันนีมูนอยู่เลย คือแบบสวีทหวาน แล้วก็อยู่ในช่วงของการเรียนรู้ทำความรู้จักกันอยู่ คุณอาจจะรอคอยคนนี้มาตั้งนานแล้วก็ได้นะ Worth waiting for ค่ะ แปลว่าบางคนแบบ เฮ้ย ฉันโสดมานานมากเลย หรือว่าฉันผิดหวังในความรักมาตลอดเลย จนมาเจอคนคนนี้ค่ะ เขาจะไม่เหมือนกับคนที่คุณเคยเจอมาก่อนเลยนะ แต่ว่ามันเป็นช่วงการศึกษาเรียนรู้ค่ะ เพราะฉะนั้น สาม เดือนนี้มันอาจจะเป็นช่วงของการที่เขาเรียกนะ ค่อยๆทำความรู้จักกันไปเนาะ แล้วก็เป็นช่วงจีบๆกันแหละ เปิ้ลว่านะ มันถึงฮันนีมูนแบบนี้อาจจะได้ไปแบบเที่ยวด้วยกัน ไปเดทกัน หรือว่าไปล่องเรือไปแบบเที่ยวนู่นนี่นั่น แล้วก็เรียนรู้ทำความรู้จักกันมากขึ้นก็ได้ แต่อย่ารีบเนาะ เพราะ Worth waiting for แปลว่า เฮ้ย คนคนนี้ถึงแม้จะสวีทหวานแค่ไหน เปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์อะ มันจำเป็นจะต้องช้าๆ เพราะว่าคุณอาจจะเพิ่งรู้จักกัน อืม กองนี้ค่อนข้างชัดแล้วก็ อ่านง่ายมากเลยตรงที่ว่าน่าจะเพิ่งรู้จักกัน ใครที่บอกว่าเฮ้ยรู้จักกันมานานแล้ว สมมุติถ้าเกิดว่าคุณรู้จักกันมานานในสถานะอื่น มันแปลว่าคุณก็ต้องมาทำความรู้จักกันใหม่ในสถานะใหม่ นึกออกปะ หรือว่าสิ่งที่คุณรู้จักกันมาก่อนหน้าเนี้ย มันอาจจะเป็นอะไรที่ผิวเผินมากๆเลยก็ได้ คุณอาจจะยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของกันและกันเนาะ มันเลยยังบอกว่ายังไงคุณก็ต้องเรียนรู้กันอยู่ค่ะ มันจำเป็นจะต้องเรียนรู้รู้จักกันมากขึ้น ที่ผ่านมาอาจจะรู้จักกันน้อยไป ผิวเผิน หรือบางคนก็เพิ่งรู้จักกันอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นใช้ช่วงเวลานี้ค่ะ สาม เดือนนี้ในการค่อยๆทำความรู้จักกันไป แล้วก็มันเป็นบรรยากาศแบบมุ้งมิ้งมากเลยนะ เออ อาจจะชวนกันไปเที่ยวไปเดทไปนู่นมานี่อะไรเงี้ยได้ แต่ถ้าเกิดเพิ่งเป็นคนคุยก็อย่างที่บอก มันอาจจะต้องใช้เวลา อาจจะไม่ได้พัฒนาเร็ว หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ขอเป็นแฟนเร็วอะไรแบบนี้เนาะ เปิ้ลคิดว่าค่อยเป็นค่อยไปน่าจะดี แต่เปิ้ลไม่ได้เห็นว่ามันมีความขัดแย้ง หรือมีความเข้ากันไม่ได้ หรือมีอุปสรรคปัญหาอะไรนะ เพราะฉะนั้นก็ยินดีกับคนที่เลือกกองที่สองด้วยค่ะ หวังว่าขอให้คุณมีความสุขเนาะ ถ้าเกิดใครเจอคนที่คุยนะ ถ้าเกิดใครมีแฟนแล้วอะ แล้วมาดูกองเนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ไปสวีทหวานกันสองคน ก็เป็นไปได้ บางคนแบบว่าไม่ได้ไปแบบเดทอะไรกันมานานก็อาจจะนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวที่ต้องพูดคุยเคลียร์ใจทำความรู้จักกันมากขึ้นก็เป็นไปได้ หลายๆคนเป็นแฟนกันมาตั้งนานก็ยังไม่ได้รู้จักตื้นลึกหนาบางกันแบบในบางมุมเนาะ บางมุมเรายังไม่เคยเจอด้านนี้ของเขาอะไรเงี้ย มันก็อาจจะต้องแบบใช้เวลาในการเรียนรู้พอสมควรก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แต่ว่าโดยรวมมันคิดว่าน่าจะเป็นคนใหม่ๆมากกว่าเนาะ เออ มา กองที่สามค่ะ คนที่เลือกเลขสามนะ เรามาดูกันค่ะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในสามเดือนนับจากวันที่คุณมาดูคลิปนะคะ จะเป็นยังไงบ้างมาค่ะ Make the effort อ่า ใครจีบใครก่อนแล้วเนี่ย อ่ะ ขึ้นมาอีกใบหนึ่ง Children ว้าว มีคนนึงเป็นเด็กคนนึงแบบโตกว่าหรือเปล่า ไหนดูอีกใบหนึ่งค่ะ ค่อยวิเคราะห์ทีเดียวนะ True love อ่า โอเค ความสัมพันธ์นี้ค่ะ อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึง คือคุณอาจจะชอบเขาก่อนก็ได้นะ แล้วคุณเป็นคนไปจีบเขาก่อนก็เป็นไปได้นะ คุณอาจจะแบบไปชอบคนที่อายุแตกต่างกับคุณเยอะๆอ่ะ คือเขาอาจจะเด็กกว่าคุณมากๆ หรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขามากๆก็ได้ ความสัมพันธ์นี้มันมีความสดใสนะ เพราะว่าความเป็นเด็กมันคือมีความสดใสใช่ไหม แล้วก็อาจจะต้องพยายามในการที่จะต้องเข้าหา อ่ะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นคนพยายามมากกว่า มันรู้สึกว่าเป็นแบบนั้น อาจจะเป็นคุณที่เข้ามาดูก็ได้ค่ะว่าเฮ้ย คนนี้ฉันรู้สึกว่าใช่มากเลยอะไรเงี้ย แล้วก็อายุต่างกันอะไรเงี้ย ฉันก็ต้องแบบพยายามเป็นคนแบบไปจีบเขาก่อน เพราะฉันชอบเขาอะไรเงี้ย อ่ะ ก็เป็นไปได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนต้องพยายามเยอะเพื่อเข้ามาจีบคุณก็ได้นะ ในทาง vice versa ค่ะ คือมันจะต้องมีความพยายามอ่ะ เออ ในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าเป็นความรักแท้ก็ต้องบอกว่าอุปสรรคมี ถ้าเกิดคุณสองคนไม่ใช่คนที่แบบอายุแตกต่างกันเยอะ ก็แปลว่าต้องมีคนที่นิสัยเด็กๆ แล้วมันจะจำเป็นจะต้องแบบมีคนนึงอ่ะที่ต้องแบบ พยายามเข้าใจเด็กให้มากก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณนะที่เป็นคนนิสัยเด็กๆนะเปิ้ลก็แนะนำว่าคุณจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ไม่งั้นความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาได้ คือเขาอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยแบบขี้เกียจตามตื้อจังเลย หรือว่าคุณอาจจะไปเจอเด็กแล้วคุณต้องพยายามเยอะ ก็เป็นไปได้ความสัมพันธ์นี้มันเลยเหมือนต้องพยายามเยอะเนาะหรือถ้าไม่ใช่อายุต่างกัน ไม่ใช่ว่าใครนิสัยเป็นเด็กๆอะเป็นไปได้ค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่คุณ ชอบเขามาตั้งนานแล้ว ชอบมาตั้งแต่ตอนสมัยเด็กสมัยเรียนอย่างงี้ก็ได้ แล้วอยู่ๆก็ได้กลับมาเจอกัน แล้วก็เฮ้ยได้เจอกันอีกแล้ว แล้วเขาต้องเป็นรักแท้ของฉันแน่เลยอะไรเงี้ยฉันต้องจีบเขาให้ได้ ก็เป็นไปได้ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งหรืออีกอันหนึ่งนะคะ คือแปลว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง แปลว่าคุณสองคนอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เคยมีครอบครัวแต่งงานแล้ว มีลูกเป็นม่ายแบบนี้ก็เป็นไปได้ แล้วก็ลูกเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะในการที่จะต้อง ถ้าเกิดว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้จะต้องปรับตัวให้ได้ จะต้องยอมรับลูกของเขาให้ได้ ต้องเหมือนเขาเรียกนะทำให้ลูกเขายอมรับในตัวเราให้ได้อะไรแบบนี้ก็ได้ มันอาจจะมีปัจจัยเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะว่าเฮ้ยถ้าเราจะมีความรักใหม่เนี่ยลูกเราจะโอเคไหมนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนาะซึ่งแปลว่าความสัมพันธ์นี้ต้องบอกเลยค่ะว่า อ่าต้องใช้ความพยายามเนาะเพราะว่าขึ้นมาใบแรกคือ make the effort แปลว่าต้องพยายามพยายามปรับตัวเข้าหาแบบคนที่เด็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ ถ้าเกิดรักกันจริงนะเปิ้ลก็คิดว่า ไม่ได้ ไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงใช้คำนี้แล้วกัน ถ้าเกิดคุณรักกันคุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่อะอุปสรรคใดๆเข้ามา ก็จะสามารถฝ่าฟันได้เนาะแต่แค่ว่าโอเคมันต้องเหนื่อยหน่อยแหละมันต้องพยายามแน่นอนมันต้องเสียเหงื่อแน่นอนมันไม่ใช่แบบอุ๊ยตายแล้วรักกันดูดดื่มแล้วไม่มีอุปสรรคขวากหนามเลย อันเนี้ยเปิ้ลคิดว่าอาจจะมีอุปสรรคจากนิสัยของใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่เลยก็ได้ว่ามีนิสัยเป็นเด็กๆหรือว่าอาจจะมีปัจจัยคือลูกจริงๆหรือเด็กจริงๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้แต่โดยรวมเปิ้ลคิดว่า True Love ขึ้นมาใบสุดท้ายเขาบอกว่ายังเป็น romantic feeling อยู่นะแปลว่าคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณมีความแฮปปี้ดี๊ด๊ามีความแบบโลกสีชมพูอะไรอย่างงี้นะเพราะฉะนั้นเปิ้ลคิดว่าคุณพร้อมค่ะที่จะเสี่ยงหรือว่าพร้อมที่จะเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะคะโอเคจบประมาณนี้สำหรับสามกองหวังว่าจะถูกใจไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แล้วก็อยากให้ทำหัวข้ออะไรก็บอกกันได้ค่ะเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย